สาวๆวัยเลข 5 มีใครเริ่มมีอาการแบบนี้บ้างไหมคะ ทานอาหารเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันเผาผลาญได้ช้าลง หรือเดินผ่านตู้ขนมหวานก็ผ่านจะอ้วน บางคนบอกว่าหายใจแรงก็อ้วนแล้ว อันนี้เรามาหาวิธีแก้ไขกันดีกว่าค่ะ จุ๋มใช้วิธี IF ค่ะ 4 4 12 ทำมา 3 เดือน รู้สึกดีมากเลย วันนี้ก็เลยอยากมาชวนคุยเล่าให้ฟังค่ะ วิธีการของจุ๋มก็คือ ตื่นเช้ามาทานอาหาร 8 โมงเช้าไม่เกิน 9 โมง โดยจัดจานของจุ๋มเนี่ยก็จะต้องมีไฟเบอร์ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และวิธีทานก็ทานเรียงกันอย่างนี้ด้วยนะคะ ทานไฟเบอร์ก่อน ทานโปรตีน แล้วค่อยคาร์โบไฮเดรต โดยสัดส่วนโปรตีนเยอะที่สุด ไฟเบอร์ประมาณ 20% แล้วคาร์โบไฮเดรตเพียง 5% เท่านั้นนะคะ และหลังจากที่เราทานอาหารแล้วระหว่างวันนับไปก็คือ 10 11 12 13 ก็คือจะเป็นมื้อกลางวันใช่ไหมคะ ช่วงนั้นถ้าหากว่ารู้สึกว่าหิว สามารถดื่มชาเขียว ชาเยบามาเต้ หรือกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้ช่วยได้ หรือดื่มน้ำเยอะๆก็ดีค่ะ จากนั้นพอเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสอง ใช้เวลา 1 ชั่วโมงนั้นกินให้มีความสุข พยายามหลีกเลี่ยงของหวานนะคะ แต่เน้นโปรตีนจะดีมาก แล้วก็ทำแบบนี้อีกนับไป 14 แล้วใช่ไหมคะ 15 16 17 18 เริ่มอีกทีนึงมื้อเย็นก็เริ่ม 6 โมงเย็นกินไม่เกินทุ่มนะคะ เน้นโปรตีนเช่นกันค่ะ จากนั้นเนี่ยก็งดแล้วก็พักผ่อน แล้วก็เริ่มวนไปใหม่ในวันรุ่งขึ้นเป็นแบบนี้อีก ทำอย่างนี้อยู่ 3 เดือนค่ะ จากน้ำหนัก 60 ตอนนี้เหลือ 52 แล้ววันนี้ก็รู้สึกชีวิตเบาดีขึ้นมาก โดยเฉพาะตัวจุ๋มเองมีโรครูมาตอยด์ด้วยนะคะ มันช่วยได้ด้วย ไม่รู้ทำไมแต่มันรู้สึกดี เลยอยากมาแบ่งปัน ถ้าหากคนที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าน่าสนใจ ฝากติดตามจุ๋มด้วยนะคะ เผื่อจุ๋มมีอะไรที่ดีๆแบบนี้จะมาเล่าสู่กันฟังอีก ขอบคุณค่ะ